สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโกงลูกน้องกิลเลดไม่ออกนะครับ บอสยืนนิ่งนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปใน EX file นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมเข้าไว้แล้ว ต้องออกเข้าใหม่ก่อนครับ นะครับ มาแล้ว มันก็ขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ มันขึ้น ลูกน้องกิลเลด ZIQP นี่นะครับ กดเข้าไปครับ แตกไฟล์ครับ เลือกให้หมดเลย กดตกลง นำไปใช้ทั้งหมด เขียนทับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็กดกลับ ครับ มันก็จะขึ้นไอ้นี่นะ กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ เลือกให้หมด กดคัดลอกครับ ก็เลื่อนมาข้างนี้ เข้า Android Data Line คอปอะไรนะครับ ช่างมันเถอะ เข้า .red แล้วก็กดวาง นำไปใช้ทั้งหมด เขียนทับ แค่นี้แหละครับ แล้วก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ที่ผมไม่เข้าให้ดูนะครับ เพราะผมเพิ่งออกจากกิลด์ไปแล้ว แล้วคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย